บุญช้างคือการสู่ขวัญช้างเป็นพิธีกรรมโบราณของคนเลี้ยงช้างในแขวงไชยบุรี ที่ถือปฏิบัติเพื่อความเป็นสิริมงคลของช้าง จากคำบอกเล่าของหมอช้างใหญ่บ้านเวียงแก้วเมืองหงสา ผู้เฒ่าหนานจันทร์อธิบายว่า ช้างที่ผ่านการสู่ขวัญจะถือศีลแปดไปตลอดชีวิต ช้างจึงเป็นสัตว์มงคล มีมานะสูงกว่าควานซึ่งรักษาศีลอยู่เพียงห้าข้อเท่านั้น แม้แต่ในมหาชาดก พระโพธิสัตว์ก็เคยเกิดเป็นช้าง คนเลี้ยงช้างจึงมีธรรมเนียมปฏิบัติต่อช้างด้วยความเอาใจใส่เป็นพิเศษ ทุกวันช้างจะถูกพาไปอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาดสดชื่น จึงจัดการป้อนอ้อยป้อนอาหารสรรหาสิ่งที่ช้างโปรดปรานมาให้ช้างกินอย่างเอาใจ การเลี้ยงดูช้างเชือกหนึ่งเป็นภาระที่ต้องรับผิดชอบไปจนกว่าช้างหรือผู้เลี้ยงจะตายจากกันไป ซึ่งความผูกพันแบบเครือญาติเช่นนี้ คนภายนอกอาจไม่เข้าใจ บางคนจึงมองผิดไปว่าการนำลูกช้างมาฝึกงานเป็นการทารุณสัตว์ไปก็มีทริปใหม่จากรายการส่องโลก เราจะนำท่านกลับมาที่หมู่บ้านคนเลี้ยงช้างเมืองหงสา เมืองชายแดนด้านทิศตะวันตกของแขวงไชยบุรี เพื่อไปเบิ่งพิธีผ่าจ้าน การฝึกลูกช้างในช่วงต่อไปของรายการครับ ส่องโลกอินโดจีน สนับสนุนการเดินทางโดย โตโยต้าไฮลักซ์วีโก้ น้ำดื่มตราสิงห์ การถ่ายทำงานบุญช้างบ้านเวียงแก้วเมืองหงสาครั้งนี้ พวกเราจะต้องใช้เวลาอยู่ที่แขวงไชยบุรีไม่น้อยกว่าสามวัน แต่หมู่บ้านเวียงแก้วก็ดูคับแคบกว่าที่เราเคยคาดไว้ การจัดงานบุญช้างในปีแรกเป็นข่าวใหญ่ครึกโครมไปทั่วดินแดน ทำให้ผู้คนเดินทางมาเที่ยวงานนี้จากทุกสารทิศ ส่งผลต่อเรือนพักทุกแห่งในเมืองหงสาและเมืองเงิน ซึ่งถูกจองจนไม่สามารถรับรองนักเดินทางขาจรอย่างพวกเราได้ ชาวบ้านเวียงแก้วต้องเปิดบ้านให้นักเดินทางเข้าพักเพื่อแบ่งเบาภาระในฐานะเจ้าภาพอีกหนทาง เวียงแก้วเป็นหมู่บ้านชาวนา หาเลี้ยงชีพอยู่ด้วยความสงบ มีสภาพสังคมแบบชนบท รู้จักการแบ่งปัน มีน้ำใจ ให้การต้อนรับคนแดนไกลไปต่างถิ่นราวกับเป็นลูกเป็นหลาน
มาจูนี่เลยอะ เท่าเกหงสา แล้วก็สิ่งจักได้เอากันมา ความต่อใจยันตาเทปายาตาใจตาก็สิ่งจักได้เอากันมา
การสู่ขวัญเป็นธรรมเนียมพื้นบ้านที่มักจัดขึ้นเพื่อแสดงความห่วงใยต่อแขกบนเรือน ครอบครัวลุงเดชจัดพิธีเฮียขวัญแบบง่ายๆให้เราในคืนแรก การจัดพิธีเฮียขวัญแบบไทยลื้อ เจ้าบ้านจะไปเชิญคนเฒ่าคนแก่มาทำพิธี โดยผู้เฒ่าจะเริ่มต้นด้วยการกล่าวถ้อยคำซึ่งล้วนเป็นสิริมงคล เป็นการอำนวยพรให้พวกเราพ้นภัย และพักอาศัยอยู่กินด้วยความร่มเย็นเป็นสุข
จากพี่เดชดีนีสามสี่สองพันพอดไทยจงอยู่ที่ขาก่อนเจอ ยาพุทโธยาจับพุทโธมัทโมมัสสัง
การเฮียขวัญ บางครั้งผู้ทำพิธีจะกล่าวเป็นคำประพันธ์ เป็นบทร้อยกรองที่ไพเราะ
เออมา มามา
และมากด้วยความหมายที่ลึกซึ้งกินใจ
เออ เอาหมูพันกับพันนั่นนอนตอนนี้เมื่อนาเออขอเจ็บเป็นมาได้ขอไก่มาไกลเออเต็มมาอะไรมา
การขับส่อประกอบเครื่องดนตรี เป็นส่วนหนึ่งในพิธีเพื่อสร้างความหมายให้ฝังแน่นซาบซึ้งตรึงอยู่ในความทรงจำของผู้มาเยือนตลอดไป การขับส่อเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นล้านนา มีศัพท์ภาษาลาวเรียกว่าการขับลื้อ จะใช้ปี่ก้อยเป็นเครื่องดนตรีเป่าบรรเลงเป็นทำนองเล่นคลอไปกับบทส่อ ปีก้อยมีรูปร่างคล้ายขลุ่ย ทำขึ้นมาจากลำไผ่ สร้างเสียงที่เกิดขึ้นจากการเป่าแตกต่างจากปี่ไม้ธรรมดา การขับลื้อของชาวบ้านเวียงแก้วจะกระทำโดยคู่หญิงชายมาช่วยกันขับแก้เพลงกัน ซึ่งฟังแล้วจะละม้ายคล้ายกับการขับซอทางเหนือของบ้านเรา งานบุญช้างทำให้ชีวิตกลางคืนของชาวบ้านเวียงแก้วเปลี่ยนไปจากเดิม สองฝั่งถนนยังเนืองแน่นไปด้วยผู้คน ซึ่งออกเดินท่องราตรีเที่ยวชมกิจกรรมที่ชาวบ้านร่วมกันจัดขึ้น ทางสายหลักของหมู่บ้านมีการตกแต่งประดับแสงสีให้สว่างไสว หน้าเรือนแต่ละหลังถูกจัดวางโต๊ะเก้าอี้ เปิดร้านค้าขายเครื่องดื่มกิน บ้านทุกหลังจึงมีรายได้พอกพูนจากการขายผ้าทอซึ่งเป็นสินค้าพื้นเมือง ชาวบ้านบางรายได้จัดกระดานปาเป้าไว้ให้คนเสี่ยงโชค การปาเป้าไม่ใช่การพนัน แต่เป็นการละเล่นที่นิยมในชนบทลาว ผู้ที่ปาลูกดอกได้แม่นยำจะได้รับรางวัลตอบแทนเป็นน้ำขวดหรืออาหารสำเร็จรูป
นี่เป็ดสี่ปีกเลยพี่
นอกจากมีการละเล่นต่างๆ ชาวบ้านบางรายยังได้นำสัตว์ประหลาดตัวแปลกๆมาให้คนชมกัน ถ้าใครสนใจยอมเสียเงินไม่กี่พันกีบ ก็สามารถแหวกม่านเข้าไปพิสูจน์สิ่งที่น่าท้าทายได้
มันมีนี่สองปีก อันนี้อีกสองปีก เป็ดสี่ปีก
นี่ไก่สามขา
แล้วอันมันก็ไข่ออกลูกจากเทื่อเหรอ
นี่ไก่สามขานะครับ
ไม่ตายเป็นอีก
เออจริงๆด้วยไก่สามขา เออจริงด้วยเห็นไหม
พิธีผ่าจ้านคือการฝึกลูกช้างให้เชื่อฟังคำสั่ง เคยตกเป็นข่าวดังจากภาพวิดีโอที่เผยแพร่ในประเทศออสเตรเลียและในเว็บไซต์ ภาพการฝึกช้างที่เห็นนำเสนอโดยองค์กรเอกชน ซึ่งพยายามบิดเบือนเหตุการณ์จริง ด้วยการจัดฉากแสดงพิธีผ่าจ้านอย่างรุนแรงของควานช้างชาวกะเหรี่ยงที่จ้างมาหลังตกเป็นข่าวคราวได้มีการสืบค้นความจริง โดยผู้แทนมูลนิธิเพื่อนช้าง และพบว่าภาพที่ปรากฏในสื่อต่างๆเป็นการถ่ายทำรายการโทรทัศน์ของชาวต่างชาติที่ต้องการสร้างเรื่องเกินจริง ให้ผู้ชมได้เข้าใจผิดว่าการฝึกลูกช้างเกิดขึ้นในประเทศไทย และเป็นการกระทำทารุณสัตว์เพื่อต้องการปลุกกระแสต่อต้านการเลี้ยงช้างตามวิถีของคนเอเชีย ช้างเป็นสัตว์ใช้งาน เป็นสัตว์พาหนะในยามสงคราม สามารถนำมาฝึกได้ พวกมันเคยใช้ชีวิตอิสระในป่า การจับช้างป่ามาฝึกเป็นช้างงานสักเชือกให้ได้นั้น ต้องกระทำโดยผู้ชำนาญ หมอช้างเป็นผู้มีอาคม จึงเป็นหัวหน้าควานในการคล้องช้างหรือโพนช้างจากป่าการคล้องช้างป่าต้องใช้บ่วงบาศที่เรียกว่าเชือกประกำ บ่วงบาศซึ่งทำมาจากหนังควายสามเส้นมาถักเป็นเชือกลงอาคม ถือเป็นของศักดิ์สิทธิ์สำหรับคนจับช้างที่มีมาแต่โบราณ ในเหล่าคนเลี้ยงช้างจะเชื่อกันว่าเชือกประกำเท่านั้นที่สามารถสะกดช้างป่าได้ การโพนช้างป่าสมัยก่อน หมอช้างจะเลือกคล้องจับแต่ลูกช้างเพราะถือเป็นช้างเด็กที่สามารถนำมาฝึกใช้งานได้ง่าย ช้างป่าเมื่อผ่านการฝึกจะเป็นช้างเลี้ยงตลอดไป ควานช้างจะเลี้ยงดูมันด้วยความเอาใจใส่ แม้บางครั้งช้างจะได้รับบาดเจ็บเกิดการเจ็บป่วย คนรักช้างจะเข้าไปดูแลรักษาช้างของตนจนกว่าจะหาย บ่ายวันนี้ที่ชายป่าห่างจากบริเวณประกอบพิธีผ่าจ้าน ซึ่งเป็นการแสดงส่วนหนึ่งในงานบุญช้าง เหล่าควานช้างทั้งหมดได้นำช้างของตนเดินทางมารวมตัวกันอยู่ที่ดงไผ่เพื่อรอเข้าร่วมพิธีสำคัญ ผู้จัดงานบุญช้างปีนี้ต้องการจำลองพิธีกรรมสำคัญของคนเลี้ยงช้าง และพิธีผ่าจ้านก็ถือเป็นขั้นตอนสำคัญที่สุด ก่อนเริ่มการฝึกลูกช้างให้เป็นช้างงานต่อไป หัวหน้าพิธีครั้งนี้คือหมอช้างใหญ่ ก่อนเริ่มพิธีผ่าจ้าน หมอช้างและควานช้างทุกคนจะต้องทำสตวงเป็นการบอกกล่าวไว้กับเจ้าที่เจ้าทางตามความเชื่อที่มีมาแต่โบราณ สตวงทำมาจากกาบกล้วย ตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส กว้างยาวประมาณหนึ่งคืบ ข้างในสตวงบรรจุเครื่องบัตรพลีผีป่าไว้ เครื่องเส้นนี้มีไว้ใช้แลกลูกช้างจากผีป่าในพื้นที่ เครื่องบัตรพลีเรียกว่าเครื่องก้าวมีอย่างละสี่ชิ้น ประกอบด้วยข้าวสารเกลือพริกสดใบพลูมะนาวผ่าซี่ อ้อยใบฟักทองกล้วยสุกและข้าวเหนียวปั้น บางครั้งก็มีไก่ดำสำหรับใช้เสี่ยงทาย หมอช้างใหญ่จะเป็นหัวหน้าพิธี ตั้งแต่การไหว้ผีป่าขอวิญญาณที่สิงสู่ได้รับรู้การกระทำ การผ่าจ้านเป็นพิธีตัดความสัมพันธ์ลูกช้างออกจากแม่ช้าง เป็นงานที่ใช้เวลานานหลายสัปดาห์ ผู้ทำพิธีและผู้ฝึกช้าง จึงต้องสร้างเพิงพักไว้ในที่ฝึกช้างด้วย ปกติแล้วที่ฝึกช้างจะต้องร่มเย็น อยู่ใกล้กับแม่น้ำหรือแหล่งน้ำเพื่อให้ช้างได้ผ่อนคลาย เจ้าของช้างจะต้องเตรียมฟืนสำหรับก่อไฟ อาหารช้าง อุปกรณ์ฝึก และยารักษาแผลลูกช้างที่เกิดขึ้นขณะฝึก พิธีผ่าจ้านเป็นการทำงานร่วมกันหลายฝ่าย ประกอบด้วยเหล่าควานอาวุโสและผู้ช่วย ซึ่งได้แก่หมอช้างใหญ่ หมอสดำ หมอเสดียง และมะ เพื่อให้การฝึกช้างใหม่ประสบความสำเร็จ หมอสดำและหมอเสดียงจะผลัดเปลี่ยนช่วยหมอช้างใหญ่ในการฝึกลูกช้างให้เข้าใจคำสั่งต่างๆ หมอสดำเป็นควานช้างที่มีประสบการณ์ ผู้จะได้เป็นหมอสดำจะต้องเคยฝึกช้างป่ามาแล้วไม่น้อยกว่า สิบเอ็ด เชือก คำแสนเป็นลูกช้างเกิดที่บ้านเวียงแก้ว สืบสายเลือดมาจากช้างงานที่ได้รับเป็นมรดกตกทอดมาจากครอบครัวคนเลี้ยงช้าง รัฐบาลลาวไม่อนุญาตให้จับช้างป่ามาใช้งาน ลูกช้างที่เกิดมาเมื่อมีอายุครบสามปี เจ้าของจะนำตัวไปเข้าคอก ผ่านพิธีผ่าจ้านเพื่อแยกลูกออกจากแม่ช้าง การผ่าจ้านเป็นการตัดสายสัมพันธ์ช้าง ให้ลูกลืมแม่ ช่วยให้คนเลี้ยงสามารถฝึกลูกช้างได้สำเร็จ ถ้าไม่ทำพิธีผ่าจ้าน ลูกช้างจะติดพันอยู่กับแม่ช้างต่อไป และจะทำให้ช้างเคยตัว ไม่สามารถฝึกเป็นช้างงานได้โดยง่าย การฝึกลูกช้างเป็นการบังคับให้สัตว์เชื่อฟังคำสั่ง แต่ลูกช้างย่อมดื้อดึง ฟาดงวงไปมา บางครั้งก็เอางวงดึงคนฝึกให้ตกจากคอจนได้รับอันตราย การฝึกสอนจึงต้องลงแรงบังคับสัตว์ใหญ่ให้เชื่อฟัง การลงขอเป็นการสะกิดเตือนลูกช้าง เป็นการทำโทษ ซึ่งอาจทำให้ลูกช้างได้รับบาดเจ็บจนส่งเสียงร้อง หมอช้างจึงต้องแยกลูกช้างออกจากแม่ เพราะถ้าปล่อยให้ลูกช้างยังอยู่กับแม่ แม่ช้างอาจเข้าใจผิดคิดว่าควานทำร้ายลูกตนเอง พิธีผ่าจ้านของคนเลี้ยงช้างบ้านเวียงแก้วเป็นการแสดงให้เห็นว่าการฝึกลูกช้างไม่ใช่การทารุณสัตว์ แต่เป็นการนำลูกช้างเข้าคอกเข้ากรอบเพื่อบังคับให้รู้จักเชื่อฟังคำสั่ง เสมือนเป็นการสอนเด็กนำเด็กอ่อนเข้าสู่วัยเรียน เพื่อเตรียมพร้อมเติบใหญ่เป็นช้างงานรุ่นต่อไป ที่จะช่วยหาเลี้ยงครอบครัวคนเลี้ยงช้างทริปนี้จากรายการส่องโลกเวลาหมดลงแล้วครับ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า